วิใครวะน้ำมนต์เหรอ หืม น้ำมนต์ลูกใครวะ หืม ลูกไอ้ใหม่เหรอ
ใช่
น้ำมนต์ลูกไอ้ใหม่เหรอ ลุงพอด เวลาอยากเล่นกับมันน้ำก็ไม่อาบ เวลามันกวักมือเรียกให้มันไป พอมันไป อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาแล้วยุงกัด ใครน้ำมนต์ลูกใครลูกไอ้ใหม่เหรอ ลูกไอ้ใหม่เหรอ หืม อ้าวใครวะ ใครวะ อืม หรือให้มันกินผัดหมี่คำเล็กๆมัน เนาะ
อืม
ได้เอาหม้อหุงข้าวใหญ่มาไหม